เหมือนนี่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> แดงครับ แดงอะไรครับ สายเลือดจากเงินที่มาหล่อเลี้ยงตัวเอง เดินหน้าไปไม่ได้ทุกคนเจอภาวะเดียวกันครับ นั่นคือเงินในกระเป๋าไม่มีแต่ของแพงแพง
ของแพงค่าแรงถูกวันนี้เราเพิ่งดีใจนะน้ำมันลดโอ้โหลดเยอะนะ
อืม ลดเท่าไหร่
แปดสิบสตางค์วันนี้นะ
วันนี้
แต่ที่ข่าวร้ายก็คือพรุ่งนี้จะกลับมาขึ้นแปดสิบสตางค์ครับ
อะไรแล้ว
น้ำมันน้ำมัน
วันนี้ลดตอนไหน
วันนี้ใครเติมวันนี้ลดแปดสิบสตางค์แต่ใครเติมพรุ่งนี้เพิ่มแปดสิบสตางค์
อ่า ครับ
จึง
ต้นทุนในชีวิตพุ่งพรวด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 ชนิดที่ อั้นกันไม่ไหวครับ
ครับ
และปัญหาของแพงกำลังทิ่มแทงรัฐบาลครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเราเจอปรากฏการณ์นี้ฮะของแพงค่าแรงถูกยิ่งใกล้วันที่หนึ่งพฤษภาแน่นอนครับพวกผู้ใช้แรงงานต่างๆเขาจะเรียกร้องเรื่องเรื่องค่าจ้าง
อืม
ทวงเรื่องค่าจ้างทวงนโยบายค่า